สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะ เราจะพาทุกคนเนี่ยมาดูนะคะ เป็นไอเทม LIMITED UGC ฟรีค่ะ ที่เขานะคะจะนำมาแจกฟรีในเร็วๆนี้นะคะ อันนี้เนี่ยจะเป็นผมหน้าม้าสีแดงนะคะ มันจะเป็นปลายผมด้านหน้าค่ะ ซึ่งเขานะคะจะมีการแจกฟรีเนี่ยในวันที่ 28 กรกฎาคมนี้นะคะ จะแจกเนี่ยในเวลาตี 2ค่ะจำนวนทั้งหมดนะคะ 15,000 ชิ้นค่ะ แล้วก็ไอเทมชิ้นนี้นะคะ มีลิงก์ให้เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะแปะลิงก์ไอเทมไว้ให้ใต้คลิปนี้ค่ะสำหรับใครนะคะที่สงสัยว่าการรับไอเทมฟรีนะคะต้องทำยังไงเนี่ยทุกคนนะคะจะต้องมาตามเวลาที่กำหนดนะคะ ให้ตรงตามเวลาได้ค่ะ เพราะว่าไอเทม LIMITED UGC นะคะคือเขาเนี่ยจะมีการแจกแบบจำกัดจำนวนชิ้นค่ะ เพราะงั้นเนี่ยในเวลาเดียวกันนะคะ คนหลายคนเนี่ยเขาก็รอคอยนะคะในการกดรับไอเทมฟรีค่ะ ซึ่งเรานะคะแนะนำให้ทุกคนเนี่ยดูวิธีการแก้ทางบอทนะคะ จะเป็น 2 คลิปนี้เลยค่ะ มีการสอนในคอมนะคะ แล้วก็ในมือถือด้วยค่ะ ซึ่งเรานะคะจะแปะลิงก์คลิปสอนรับของฟรีเนี่ยไว้ใต้คลิปนี้ค่ะ สามารถไปดูนะคะ แล้วก็ไปทำตามกันได้ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เพียงเท่านี้นะไว้เจอคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ